เมืองทางพี่น้องครับ เมืองทางครับผม อุดหลูดไปพุ่น งามครับ สุดยอดทางสวยแฮง
โอ้ยพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้อง ย่างฟุกครับผม ถึกหนูขนแดงครับผมไทยเมืองบ่ได้เด้อ ขออภัยหลายๆครับ มาแตะใสอีก พี่น้อง <laughs> ตัวบักใหญ่ เมืองครับเมืองหางนี่ตำบอนมุนครับพี่น้อง บักแผงยักษ์ครับ เอ้ยทางงามป่านนี้เนาะพี่น้อง โอ้
สวัสดีครับผมพี่น้อง เจอกันอีกแล้วครับคลิปดักหนูเมืองทางหนูครับ โอ้ยแหลนจนเปลี่ยนเมืองหม่องหากินครับ พี่น้อง เมืองห้อยมันขวัด เมียนเมดครับไปนี่ เมืองทางนี่เอง ซานี่ผมว่าใส่หลายเทียแล้ว มา ลุยกันครับ ปื๊ดห้อยแหลนอ้อมนี่เลยพี่น้อง ห้อยแหลนอ้อมนี่เลย เดี๋ยวขอไปใส่ทางในน้ำ ขอใส่ทางนอกก่อน งามคักบอกเลย เด็ดอีกแล้วครับมื้อนี้ หมายเฮา พูดนะ ทางนะ เจอที่เด็ด เอิ้นว่าฝนที่ตกจุ่มมื้อนี้ ลองมึงครับ เป็นจังใด สูตรเก่าสูตรเดิม บ่ทันได้เปลี่ยนมาโดนหรอสูตรเฮา กลับกะกลับแบบเดิมๆ บ่ได้แต่งได้หยังยากนะครับ ซื้อมาก็ใส่เลย แบบนี้ ธรรมดา เขาดีครับ หนูบ่ระแวง บ่เห็นเหล็ก ชึบ หลังแรก เสร็จเรียบร้อยครับผม ไป ลุย เมืองทางพี่น้องครับ เมืองทางครับผม อุดหลูดไปพุ่น งามครับ สุดยอดทางสวยแฮง ห้อยคักห้อยแหน่พี่น้อง บ่ได้มาโดนละ หาหมองว่างอีกจักหลังอยู่นี่ อืดขวยหนูไป งามแห้งมานี่ เอาเดี๋ยวใส่นี่แล้วครับ จักหลังหนึ่ง ปิดท้าย แม่เกือบหมด กลับเอา เกือบยี่สิบหลังครับใส่ไว้ หมายงามครับบ่ได้มาโดน สานี่ หลายเดือนหรอ ทางมันแล่นลงไปในหูน เมื่อย พี่น้อง หมายยางงามครับผม ใส่ไว้ในสานี่ เจ็ดแปดหลัง ทั้งนอกกะ เจ็ดแปดหลังครับผมพูดนะ เอามันขวด เออ จังครับ นั่นหลังหนึ่ง หนึ่ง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  หนึ่ง หกเจ็ดหลัง ทั้งในทั้งนอกหลายครับ อากาศเอาเป็นแต่ฝนตก ฝนตกมานี่กะ เพิ่งในแบ่ง ฝ่าครึม เรามาลุ้นกันพี่น้องมื้อเช้าเป็นจังไดครับหมายย่างดีเลยทางย่างงาม บ่ถือกันสิหาบ่วงมาใส่ละครับ หมายนี่ ทางมันจะใส่บ่วงครับ ไป มื้อเช้าครับผมเจอกัน สร้างนี่มาหลายเที่ยแล้ว
สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง กำลังสิหกโมงเช้า ฝนตกอยู่ทางพุ่นครับ เสียงฟ้าห้องอย่างแห้งเลย แต่ว่าทางผมบ่ตกเพิ่งเอารถ เสียงฟ้าห้องอยู่ทาง สุรินทร์บุรีรัมย์ บ้านผมเออซื่อๆอยู่ ฝนบ่มาฮอดครับ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ต้องบอกว่า หมายอย่างเด็ด ทางบักอย่างงาม ฮอยขวดกินเต็มเลยครับ มาลุ้นเบิ่งว่า สิเป็นจั่งใด ใช่ละหลังแรกเขา โอ้พี่ ซื้ออยู่พี่น้อง หนูมาตัวนี้ มาไก่เลย ไอ้ยะ เป็นสี่พี่น้อง ทางนั้นกลับคือบ่เห็น อุ้ยพี่น้องครับ โอ้โหพี่น้อง ย่างฟุกครับผม ถึกหนูขนแดงครับผมไทยเมืองบ่ได้เด้อ ขออภัยหลายๆครับ มาจะใส่อีก พี่น้อง <laughs> ตัวบักใหญ่ เมืองครับเมืองหาง ขออภัยหลายๆ มันคือมะเข่าข้าวสาร ฮ่าฮ่า โอ้โห คุ้มค่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ คุ้มค่าแล้วครับผมเดี๋ยว ขอเจ็บก่อน ไทยเบิ่งแต่หางเลยครับ โอ้โหตัวย่างสวย เจ็ดแปดขีดได้ครับบ่ใหญ่ปานใด บักขนแดงถือกเสย ใช้เหยื่อเข่าพี่น้องครับฟุกว่า เอ้าไปกินเข่าเนาะ หนูบ่มาเข่าเลยครับ <laughs> หนูบ่ได้เลยเพิ่นห้อยขวัด ห้อยขวัดเก่าเนาะ ไม่พี่น้อง เจอของดีแล้วครับผมได้ครัวแล้ว บักขนแดง อุ้ยหลังนั้นถึก หลังนั้นถือครับผมบ่รู้ว่าถือหยังเป็นมุนๆ <laughs> อย่าว่าว่าขนแดงอีกเด้อ นี่ฟุกคักแต่ คือดิฟูกคักแท้ ถ้าขนแดงสองหลังตัว อุ้ยบอแมนบักใหญ่ยักษ์ครับผม ไม่ตำบอนมุนครับพี่น้อง บักแผงยักษ์ครับ เอ้ยทางงามป่านนี้เนาะพี่น้อง หูย ใจเย็นครับผมใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นครับพี่น้อง แต้มที่สองเข้า ใหญ่ บักใหญ่ยักษ์ อุ้ยเป็นกิโล โอ้โห มึงเอาครับ อย่าเดี๋ยวมาล้อเล่นกับไอ้หนุ่มคนนี้ บอกเราตัว เป็นไงล่ะ ไหน เต็มเต็มครับผมอุ้ยหนักแข้งพี่น้อง บักใหญ่ยักษ์ครับผม หลังนี้บ่เขา ไม่เป็นไร เราไม่ ว่าอะไรหรอก เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับเบิ่ง เบิ่งเอาโหลดครับ เอ้ยบักแผงไงอ่ะ โอ้ยเจ็บมือ น้ำบาด ไปหาเมียมแล้ว มือบาดมัดครับพี่น้อง เมียมแล้วก็ไพ่ โอ้โหเดี๋ยวจะหอดขนแดง ไปหอดบัก บักไง น่าจะมากินตามหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง ขนแดงอะ อีกหกเจ็ดหลังครับหลาย มันนี้ใส่หลาย ลุย นี่ว่าถือดอกเดี๋ยวไป ซื้ออยู่พี่น้อง หลังนั้น ถือมันต้องหอยลงมาแล้ว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว บ่กินเลย <coughs> ห้อยดีดีเลยพี่น้องครับ คือว่าเขา หลังนึงอยู่นี่ เออ โอ้ยห้อยมานั่งกินข้าวอยู่ มึงครับ ขี่เต็มอยู่ กลับบ่เดียด เอาเลี้ยงมันไว้นี่ละ เดี๋ยวค่อยมาใส่อีกครับ วันนี้เขาพอใจแล้ว เดี๋ยวบักขนแดง บักแผงไง บ่เขาเลย รอบต่อไปสิเดี๋ยวเอาบ่วงมาใส่น้ำครับนี่ ไม้นี่เดี๋ยวเว้นไว้ก่อน จักมือสองมือก่อนครับ เดี๋ยวมาใส่ไม้ ทางงามงามพี่น้อง บ่เขา โอ้ นี่กลับโม่ผมเก็บได้หลังเดียวนี่ บ่เขาเลย เจอบ่วง อุ้ยโดนอีกแล้ว นี่ ใสสวย หลังนี้ก็โดนนะจ๊ะ ตัวที่สาม ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นครับผมไปเมือง จะลอดเงื้อมือดำคูลูขีรีของผู้ชายคนนี้ไปได้อย่างไร บอกเลยตัว หมายดีปานเนี่ย สวย ว่ามันอีกหลังเดียวเหรอพี่น้อง อยู่ในภูมิคอย สวย ว่ามันหนูใหญ่ลูกมันครับ สวย สามแต้มพอวันนี้ หลังสุดท้าย ชึบซื่อๆอยู่ มีอย่างเกิดขึ้นครับผม เมด หมดแล้ว ฮ่าอ่ะ แถวนี้ไม่ได้ใส่ เที่ยวล่าสุดมาใส่อยู่หมายนี่จะโดนแล้วล่ะพี่น้องบ่ได้จักตัว ไปได้อีกอยู่สางหนึ่ง ห้อยหนูกันหลายอยู่ เดี๋ยว ห้อยมาขวดอีก มื้อเช้านี่ เดี๋ยวอีกสองสามมือมาซ้ำครับ หมายงามคัก เสียงฟ้าห้อง บึมบัมบึมบัมอยู่ ไปสรุปผลงานกันพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องผลงานเฮา หนูรุ่นนี้นะสีหลายครับนี่พี่น้อง หนูกำลังตรงๆเท่าๆนี่ เป็นใหญ่เลยครับนี่บ่น้อยเลยครับพี่น้อง ลูกบักแผงใหญ่ นี่ตีของแท้ หนักคัก หนูตัวนี้ไหม เออตัวใหญ่ตัวงามแฮงพี่น้อง มันคักหนูย่ำนี่ หนูหน้าแรงนี่ เบิ่งเอาโดดครับผม เต็มเต็มการคอ เบิ่งครับกกหาง อือ แปดเก้าขีดได้ครับบ่ถึงโลดอกพี่น้องนี่ เดี๋ยวช่วงเดี๋ยวท้ายสั่งให้เมืองอยู่พี่น้องครับ เดี๋ยวสั่งให้เมืองว่า มันหนักจะขีดครับหนูตัวนี้มันหนักไหม เป็นหนักหนัก แล้วก็พันนี้ครับ ที่เด็ดเท่าพี่น้อง เรียกครับผม ขออนุญาตถ่ายให้เมืองตาหาง มันเข้ามาเองครับผม ผมไม่ได้ตั้งใจมาดักมันหรอก มันหาสิมาเคลียร์กินเข่าซื่อๆแหล้วครับเห็นเข่า ถึงตะเว้นหมดแล้วพี่น้องแต่ว่าสิเพิ่งตายครับเพราะว่าอ่อนๆอยู่ เอาเป็นว่า หนักบ่ซ้ำตัวนี้ครับพี่น้องน้ำหนักมันมันโตบ่ใหญ่ปานใด หนักบ่ซ้ำหนูตัวนี้เลยล่ะ น่าสิอยู่ประมาณห้าหกขีดได้อยู่ สำหรับบักขนแดงใหญ่เฮานี่ตัวนี้ สรุปก็สามแต้มนะครับผมพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินคือเก่า ผู้ชายคนนี้ บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังหรอกครับผม ถ้าได้ออกล่าก็คือ หมาน <laughs> ได้น้อยได้หลายอีกเรื่องนึงครับผม ปีนี้หนูหลาย หมายยังมีอีกหลายครับที่เพิ่นบอกให้ไปดักมื้อแลงสิไป หมายที่เพิ่นมาบอกอยู่บ้าน บอกหลายมื้อแล้วล่ะ ผมบ่ได้ไปจักเที่ย มันอยู่ในบ้านเพิ่น มันในบ้านดอกอยู่นาเพิ่น บัดนี้เพิ่นก็อยู่นานำหม่องเก่าเฮาล่ะที่แบ่งหนูให้เจ้าของนา เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปเมืองครับถ้าฝนบ่ตก เขาว่าฝนตกยามเว้นมื้อนี้ ถ้าฝนตกกะ เดี๋ยวเมืองก่อนพี่น้องไปคือเก่าละ เมืองเอาโลด เดี๋ยวสั่งบักนี้ให้เมืองครับ บักแผงใหญ่นี่ หือนี่ครับเขาเอื้อนหนูแผง ย้อนทั้งที่หรอพี่น้องครับนี่ ถ้าถ้ามันบ่ทันตาย มันสู่เดี๋ยวมัน นี่มันสิพองพองขนตัวนี้ละสู่เฮาให้มันตัวใหญ่ให้มันคือจังมันตัวใหญ่ พองแผงมันขึ้นเขาเลยเอิ้นหนูแผง จริงๆอะหนูพุกกันละครับหนูพุกหนูแผงหนูชนิดเดียวกัน แผงใหญ่ปะ อ่ะขอบคุณหลายๆครับผม หมานวันนี้
แช่น้ำตัวเนาะ ไม่ยังเป็น ของอ่ะ โอ้ ก้อนน้ำแข็งนี่
เก้าขีดครับพี่น้องตัวนี้ โอ้ยมาไม่น้อยๆว่าแม่นตัวนี้
มันกินไปแล้วหนังไก่
เก้าขีดครับผม บักใหญ่เลย
ไปทำงานทำงานอะไรกิน กินแกงน้ำมัน